สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้มีบ้านสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถ แอร์ สี่ตัว เนื้อที่ หกสิบแปด ตารางวา อยู่ใกล้ ถนนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ใกล้ มหาวิทยาลัยพายัพนะครับ เป็นพื้นที่ในเมือง เพราะฉะนั้นราคาอาจจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ เสนอขายที่ราคา ห้าล้านเก้าแสนบาทนะครับ เป็นพื้นที่เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการในเชียงใหม่นะครับ เนื้อที่ หกสิบแปด ตารางวานะครับ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ มีห้องครัว มีห้องรับแขกนะครับ แล้วก็ ราคาเสนอขาย ห้าล้าน เก้าแสนบาทนะครับ แอร์ สี่ตัว ก็เชิญติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ดันด้นไป เสาะแสวงหาสิ่งมีค่า เพื่อคุณ ก้าวเดินไป สืบค้นหา สิ่งมีค่า ที่มี หาสิ่งดีๆเพื่อชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปดชั้นแน่น
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็มีบ้านสวยๆอีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่ ติดถนน สี่เลนนะครับ เจ็ดร้อย ปีเชียงใหม่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ มีแอร์อยู่สี่ตัว หกสิบแปด ตารางวานะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนบาทครับท่านผู้ชมครับ บ้านหลังนี้เลยครับ เดี๋ยวตามดูแล้วครับ บ้านอยู่ในโครงการนะครับ บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้านี้นะครับ หกสิบแปด ตารางวา นะครับ ห้าจุดเก้า ล้านบาทครับ บ้านอยู่ในโครงการ ท่านผู้ชมดู สภาพแวดล้อมนะครับ ที่อยู่ในโครงการนะครับ นี่บ้านเพื่อนบ้านครับ ดูเลยนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดู ด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในตัวบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ จอดรถได้ สองคันเบียดๆกันหน่อยนะครับได้อยู่สองคันนะครับ มีแอร์อยู่ สี่ตัวนะครับ สามห้องน้ำสามห้องนอนนะครับ สามห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของที่จอดรถนะครับ เฟอร์นิเจอร์ข้างหน้าคิดว่าเจ้าของคงไม่ให้หรอกครับ พื้นกระเบื้องครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นพื้นกระเบื้อง โซฟานี้เจ้าของขอคืนนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นห้องรับแขกนะครับ มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ประตูนี้เปิดไปได้ ตรง เคาน์เตอร์ข้างหน้านี่เจ้าของให้อยู่นะครับ นี่บริเวณห้องรับแขกบันไดขึ้นนะครับบันไดก็เป็น ปาเก้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นลอย ทีวีนะครับตรงนี้นะครับ ตรงกลางก็มีห้องน้ำนะครับ ตัวนี้มุมทานข้าว โต๊ะตรงนี้ให้นะครับ มีมูลี่นะครับ ชั้นลอย ตรงนี้เหมือนห้อง ห้องครัวท่านผู้ชม เป็นห้องครัวมีเคาน์เตอร์ มีอ่างล้างมือนะครับ ตัวนี้ก็ไปด้านนอก มีแท้งน้ำนะครับด้านนอก แท้งน้ำ นี่บริเวณด้านนอกครับ ออกจากห้องครัวมานะครับ อ่าทีนี้ไปดูข้างใน ห้องรับแขกที่เราเข้ามานะครับ มุมห้องนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องครับท่านผู้ชม เนี่ยที่ว่ามีสี่ห้องนะครับข้างล่างหนึ่งห้องครับ ตรงนี้เจ้าของคงยกไปนะครับ ห้องข้างล่างหนึ่งห้องเลยเป็นสี่ห้อง ข้างบนสามห้อง นี่แอร์นะครับ ด้านหลังตรงนี้ ตรงบันไดใต้บันได safety cut นะครับ นี่ ห้องน้ำข้างล่างนะครับ ห้องน้ำข้างล่างตรงห้องรับแขกก็จะมีโถส้วมมี อ่างล้างมือนะครับแล้วก็กระจก นะครับ ตรงใต้บันได ก็จะมีที่เก็บของ ทีนี้เราไปชั้นบนเลยครับ หกสิบแปดตารางวา ห้าล้านเก้าแสนบาทครับ บันไดเป็นพื้นปาเก้ครับ มีราวจับ มีช่องแสง ตรงนี้นะครับมี บันไดไปสู่ชั้นที่สองครับ มาตรงกลางชั้นสองแล้วนะครับ ห้องมีสามห้องนะครับมาดูห้องใหญ่ครับ ห้องใหญ่ ผนัง ผนังเป็น วอลเปเปอร์นะครับวอลเปเปอร์เป็นลาย สีน้ำตาลอ่อนนะครับ ไปที่ห้อง master นะครับดูพื้น พื้นปาเก้นะครับ นี่มีชั้นวางทีวีเดิม ชั้นลอยมีประมาณนี้นะครับ มีแอร์หนึ่งตัว ตรงนี้ มีม่านนะครับ หน้าต่าง นี่คือห้อง master นะครับ ถอยออกมา ห้องน้ำที่ master มีห้องน้ำในตัวนะครับห้อง master ห้อง master มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็มีอ่างล้างมือโถส้วมนะครับ ที่กั้นกระจกอาบน้ำ เอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นได้ถอดออกนะครับ ติดตั้งใหม่ได้ นี่คือห้องน้ำในห้อง master นะครับ ไปดูห้องน้ำกลางนะครับ ห้อง master ห้องที่ ห้องแรกข้างล่างมีหนึ่งห้องนะครับสี่ห้อง ห้องน้ำกลางครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ข้างหน้าโน้นมีกระจกมีกระจกกั้นที่อาบน้ำ มีกระจกสองหน้า อ่างล้างมือโถส้วมนะครับ พื้นปู กระเบื้องสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ มาดูห้องที่ ห้องที่สามนะครับ มีแอร์นะครับตรงนี้ก็เป็นห้องเปล่าๆนะครับ เพดาน ติดม่าน ทั้งสองนะครับวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์สีน้ำตาลอ่อน ปลั๊กไฟ มาดูห้องสุดท้ายครับ ดูห้องสุดท้าย ถ้ามองมุมนี้นะครับ บันไดขึ้นมามีช่องแสง ห้องสุดท้าย เนี่ยนะครับ สีครีม สีเหลืองอ่อนๆ สีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ห้องนี้ไม่มีแอร์นะครับท่านผู้ชมแอร์ ถอดออกไปนะครับ ติดตั้งเพิ่มได้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าหนึ่งตู้ เป็นห้องที่สาม สรุปแล้วมีอยู่สาม มีอยู่สี่ห้องนะครับ ข้างล่างเป็นหนึ่งห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง ห้องรับแขกหนึ่งห้อง แล้วก็ข้างบนสามห้อง ห้อง master แล้วก็อีกสองห้อง ห้องน้ำสามนะครับ ข้างบนสอง ข้างล่าง หนึ่งนะครับ นี่คือบ้านหลังนี้นะครับ เนื้อที่ หกสิบแปด ตารางวา อยู่ใกล้ ถนนสี่เลน สมโภชเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่ ใกล้มหาวิทยาลัยพายัพ บ้านอยู่ในโครงการนะครับ มาดูพื้นที่รอบตัวบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ จอดรถตรงนี้ได้สองคันนะครับ ผมจะไปที่มุมนี้นะครับ นี่ก็ ขยะนะครับ ที่เก็บขยะ ก็มีต้น ต้นโมกครับ ตรงนี้เขาที่เก็บของที่เก็บพัสดุ ผมเลาะมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะ เสียงดังเนี่ยคือ เครื่องปั๊มน้ำครับ ถังน้ำ ตัวนี้ห้องครัวนะครับที่เราเข้ามา ห้องครัว ผมจะเลาะไปด้านข้าง นี่พื้นที่เป็นอย่างนี้นะครับ มีต้นมะละกอหนึ่งต้น ตัวนี้ก็ขิงข่า ต้นไม้ นี่เจ้าของกำลังรดน้ำ ขออนุญาตเด้อพี่ <laughs> ไปตามนี้เลยครับ นี่ ต้นไม้นะครับ ปลูกสวนหย่อมทำแต่งสวนได้นะครับ ต้นไม้บางสวนก็มีอยู่แล้ว รอบบ้านนะครับ ให้ดูของจริงเลยครับท่านผู้ชม แต่ของพวกนี้มันแต่งได้ครับ มันอยู่ที่เจ้าของเขาไม่ได้อยู่ เจ้าของไปอยู่ที่ตัวป่าแดด คงจะมีบ้านหลายหลังนะครับ ตามจากคุณพี่ละ นี่รอบบ้านแล้วครับ พาเดินรอบบ้านแล้ว ด้านหน้าดูอีกทีครับ อ้าว บ้านสวยๆหลังนี้แล้วครับ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ แอร์สี่ตัว เฟอร์นิเจอร์ก็มีเป็นบางส่วนนะครับ อยู่ใกล้ตัวเมืองมากนะครับ ถนน สมโภชเจ็ดร้อยปีเชียงใหม่ ถนนสี่เลนนะครับ ใกล้แยกบวกคก ศรีวิไล ใกล้แยกแม่คาว สะอาดใส ใกล้มหาลัยพายัพนะครับ อยู่ใกล้ตัวเมืองมากท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูสภาพแวดล้อมภายในโครงการของบ้านแห่งนี้นะครับ มีต้นปาล์มร่มรื่นทีเดียวนะครับ เป็นโครงการใหญ่ครับ อยู่ใกล้ถนนที่สะดวกสบาย นี่ คือสภาพแวดล้อม ถนนที่เข้ามาก่อนที่จะเข้าบ้านหลังนี้นะครับ เลี้ยวไปก็เข้าบ้านหลังนี้เลยครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ต่างดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม